สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ย บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้อง บรรยากาศดีดี เต้ยลาของซ้อนเนี่ยคนอัญญาเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาไปหาผู้หนึ่งครับพี่น้อง ไปอัปเดตลาวก่อนเป็นจั่งใดชีวิตลาวตอนนี้ อัปเดตชีวิตลาวก่อน เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาไปอัปเดตครับพี่น้อง
ผู้สาวหอม หอมเทื่อละ 500 500 ขายได้เท่าไหร่
อ้าว สวัสดีครับ อ้ายแอ๊ดดี้ บ่เจอกันตั้งโดนว่าผมขึ้นเลยนะ อ้ายรอบนี้เนาะ
ต้องคุยครับ ต้องคุยครับ อดีผู้นี้ครับ
ว่ามุกนี้มันเริ่มเก่าเลย
ครับ ผมแอด คนละแอดครับ
โอ้ แอดยังเนี่ย
แอดชิบะ
โอ้ แม่ เบิ่งนั่นน่ะ
เว้ย แอดชิบะตายเลยเนาะ
สวัสดีครับ อ้ายแอ๊ดดี้ ทวีโชคครับ
ครับผม
เป็นไงอ้าย อัปเดตชีวิตดู
อัปเดตชีวิต
ครับ ก็ได้สามหอมครับเมื่อคืนครับ
อ้าว บ่ได้ว่า
บ่แม่น ผู้สาวมาหอมแก้ม
เอาคือว่า
หอมละ 500
เอาห้อย ได้ หอมมันขึ้นบ่ได้เตี่ย แบ่งให้ลูกแน่กัน
พ่อตามผม
เอาเว้าตาม
เมื่อคืน
เมื่อคืน
ผู้สาว ผู้สาว
ผู้สาว
สาว
มึงก็พักบ่มาพัก
ผู้สาว เออ เมื่อคืน
เมื่อคืน
ผู้สาว
ผู้สาว
มาให้เงิน
มาให้เงิน
500
500
ให้หอมแก้ม
หอมแก้ม
ผู้สาว
ผู้สาว มึงเนี่ยพาพ่อว่ามึงชัดอยู่ อย่าเรียกพากูตกท้องช้างเนาะ
ต่อ ต่อ ผู้สาว ผู้สาว
ผู้ชาย
อ้าว เว้า
กำลังแล่นหนีต่อต่อเนาะ
ผู้สาว
โอ้ 5 บาท
ต่อ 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 ผู้สาว
ผู้สาว
กะงามงาม
งามงาม
สาว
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 โทรหาก่อน โทรหาก่อน โทรหาเจเลยตอนนี้ เดี๋ยวให้นี่พาเว้า โทรหาเจแขกเลย
บ่ล่ะ
เอาก็โทรแหน่ ก็อยากอัปเดตแล้ว คิดฮอดแล้วแม่
เออ คือ
ข้อยคิดฮอดเมียเจ้าแม่ โทรหาแล้วแม่ คิดฮอดเจแขกแม่
เอาอัปเดตชีวิตให้เพิ่นฟังกันน่ะ
เออ เดี๋ยวนี่กำลังสิอัปเดตนี่
ผู้สาว
เสียใจจ้า เน็ตหมด
อัปเดตก่อน อัปเดตก่อน เป็นจังได๋คุมื้อนี่
สบายดี
กะเด้อพี่น้อง ผู้ตั้งต่อรอฉลาด
<laughs>
จำศรรามได้บ่ครับ กะแม่นผมละคนนี้
โอ้ย
ศรราม
ศรราม
ออกทีวีหลายช่อง ดารานำคนเด่น
ทีวีหลายช่อง
คุณเห็น คุณเจ้าเห็นแล้วจังซี่ ขอลายเซ็นบ่
ลงบ่นี่
รับไปทางหัวเจ้าของไว้นำแม่สู
โลแม่
ครับ
อัปเดตดูเป็นจังได
ครับชีวิตดีขึ้นครับ
ลูกเต้า
ชีวิตดีขึ้นเงินค้ำบ่ขาดตีนขาดมือ
ดีขึ้น ถูกต้องครับ
ได้รับความเมตตาจาก FC
จาก FC ของ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็ของ
ใจสุดบ่เบิ่งสัน
บ่าวตุ้ย
ครับผมขอบคุณหลาย
ครับ
FC บ่ตุ้ยแน่
FC น้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง
FC น้องอุ๋งอิงแน่
แม่ อยู่เป็นนะคะ
คาถาคาถา
คาถานะคะ
เอาอย่าเพิ่ง
คาถาอีหละ
ครับ
เสร็จนะ
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
ลูกชายลูกสาวเป็นไหนไปโรงเรียนคุมื้อนี่สบายแน่แล้ว
ก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่แล้วครับ
โอ้
โอ้มีมอใช่แล้วเด้
มอเตอร์ไซค์ขี่
มีมอใช่ขี่แล้ว
บ่ใช่ชี
กาเอฟคอโขก็ไกลอยู่แล้ว
เอาคือดีจ้ะ
ขอไก่ก็เฮ็ดแล้ว
ดีกว่า แม่น คือ ปกติไก่ผมมากินเขาบ้านเขาเขาจับขัง
เออแม่นแล้ว
จับขังมานี่
มันมีของเนาะ
แม่น
คุมื้อนี้เด้
เครื่องมันกินในคอกแล้ว
<laughs>
ปล่อยอยู่ในคอกแล้ว
ใครอยู่ของเจ้าแต่ว่าของข่อยนี่ที่ภาระข่อยยังบ่คักเลยนี่
คือว่าจังไง
บ่ว่าได้ขางเจ้าครับ
เพราะว่าตอนนี้พ่อหลอดต้องไปนำเก็บลูก
เอาคือหลายปานนั้นบ่
ลูกพ่อหลอด
เอาหลายปานนั้นบ่พอ
บ่แม่น
ได้ยินแต่เขาว่า
มาข้างหลังได้บ่เด้อ
บักข้างหลังมัน อาจจะมันสิว่าโลด ของพ่อหลอดนั่น
อืม
เดี๋ยวนี้
ของพ่อหลอดนี่
บ่มีเวลาบ่มีเวลาเลย
ได้ใส่แม่หามหามเอาเลย
ศิลา ศิลาก็บ่กล้าลา
เออ
ข่อยลาบ่ได้อะ
เจ้านั่นลาได้อยู่ครับมันเจ้าลาเจ้าก็ลาได้
ลาบ่ได้อะ
ลาได้
ข่อยลาไปแล้ว
เราลองลาแล้วพ่อลาบ่ได้
ข่อยลาไปแล้วข่อยลาบ่ได้เอา
<laughs> ห้ามตายดิห้ามลา
ห้ามตายห้ามลาห้ามป่วย
เออเพราะ
ข่อย ว่าข่อยสิลาอยู่แต่ว่ามานั่งคิดเบิ่งแล้วโอ้หากูลานี่
เออ
มันบ่แม่นแล้ว
เออ
คันแม่นลาก็ลาจัก2มื้อแต่ก็ลาบ่ได้
ข่อยก็กีฬาเจ้าล่ะ
เจ้าศิลาจักเดือน
ข่อยก็ลาบ่ได้ ผมมื้อคิดว่าสิไปอยู่อุดรเนาะก็อยู่อุดรหรืออยู่ขอนแก่นก่อนมื้อนึง
เออ เป็นหยัง
ผมว่ากีฬาอยู่ขอนแก่น
เจ้าศิลาเป็นหยังเจ้าลาบ่มีเหตุอันควรไหม
บอกผมกินเส้นเด้ไปเส้น
เอ
ไปเส้นไอ้เลยแค่
อ เอ อ
ฮะ
ไปเส้นไอ้ อย่างเงินล้านเนี่ยเกี่ยวกับเงินล้าน
เอากู้ทุกอย่างหมดเลยเนี่ย้
โอ ย
สิกู้ทุกอย่างเลยหมดเลยเนี่ย
เพราะผมกู้มาแล้ว
บ่กู้แต่ระเบิด <laughs> โอ้เงินล้าน
เนี่ยกู้ ไป
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อน
โอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมติดตามช่องรอนระเบิด Official นะครับขอบคุณครับผม
เอาว่าต่อจอยพรีเซนต์เงินล้าน
ผมไปจิ้มเส้นลายเส้นผม
เออปั๊บ
ผมเลยโทรบอก
เออ
บอสผม ลาไว้ขอลาครับมือนึงนะ
เออ
แล้วมามีมือเจ้า ผมที่ไปขายอยู่อุดรนะ
ครับ
เพิ่นว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาเลยบ่เพิ่นว่า
เออ ฮะ
ลาเลยบ่เส้น
เออแล้วว่าอะไร
แบ่งเวลาได้บ่ครับไปกลับได้บ่
เออ
บ่ต้องลาดอกเนาะเพิ่นว่าสิลาบ่ได้ ครับครับผมบ่ได้ลาหรอกครับ
เจ้านั่นคันเล่นอยู่อุดรนั่นคือมือขอนแก่นเจ้าไปเลย
แม่น
แล้วก็ปีกยามมื้อแลงกลับมาบัดนี้นี่เพราะมันบ่ไกลปานใดอยู่แล้ว
ผมก็จะอยู่เจ้าคุยก็อยากลาอยากมีเวลา
อันนี้ ค่อยถามตรงนะ เว้าตัดพ้อหรือระบาย ตัดพ้อหรือระบายบอดเนี่ย เจ้าตัดพ้อหรือเจ้าระบายบอสเนี่ย
ก็ บ่ล่ะ
ข่อยเนี่ยเว้าให้ฟังซื่อๆว่า งัวข่อยบ่มีฮอดคอกอยู่เลย
เออเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาไปตีข้อกี่ใส่
ฮะ
ไปตี
คอกอยู่เรือนแต่ว่าตอนนี้งัวอยู่นา
เออ
อ้าว
สิเอาเข้ามาบัดทีนี้ บักใหญ่นี่มันก็ใหญ่
อืม
บักน้อยก็ใหญ่ขึ้น
อืมอืม
บัดทีนี้ ซื้อมาอีก
ก่อนก่อนเจ้าสิมาเจ้าเฮ็ดจังได
อยู่นา
ก่อนสิมาอยู่สาวน้อยนี่
แม่นก่อนสิมาสน้อย
เออเอาต่อ
ก่อนสิมาอยู่สาวน้อย
ก่อนเจ้าสิตัดสินใจ
ก็สิตัดสินใจ
อืม
ก็คิดว่า ลืมคิดจุดนั้นมีแต่ดีใจ
อืม
พอบอสรับแล้วก็ดีใจแล้วกูต้องไปกูต้องไปให้ได้
เออ
ลืมเบิ่งงัวเจ้าของบัดนี้
ลืมบ่งัวเจ้าของ
วันนี้มาถามผมแบบนี้
บ่
ผมก็เรื่องจุดนั้นด้วยกัน ข้าก็ดีใจมี
เออเพิ่นรับเลยได้งานทำแล้วดีใจลืมว่าอุ้ยหาเขาเราแล้วเอางัวเข้าบ้านงัวกูจะอยู่ไสบัดอีกแง่หนึ่ง
เออ
อืม
มันใหญ่กว่าซุโตเด้บักใหญ่มันก็ครบ2 ปีแล้ว
ครับ
เดือนธันวานี่ก็ครบ2 ปีบักใหญ่นั่น
โอ้ใหญ่เด้
ก็ง่ายๆก็ง่ายๆโลดอยากลากไปหยอดน้ำข้าวต้ม
บักพ่อพันธุ์นั่น
อย่าน้ำเต้า
โอ้ยบ่ยากดอก
นี่แล้วผู้บ่กิน
ข่อยเชื่ออยู่เดะข่อยได้ยินแต่ว่าพ่อหลอดเมียหลายเมียหลายข่อยเชื่อแล้วข่อยเห็นกับหูกับตาแหละ
จะเห็นอยู่ไส
เห็นอันอยู่อั่นซิอันอยู่อั่นอยู่ไสอันหนองคายน่ะอยู่อำเภอหยัง
โอ้ย
อำเภอหยัง
ผู้เจ้าก็จะพากันใส่ไฟข่อยหลาย
อันมื้อนั้นผมบ๊อบอะนะ
ครับพ่อครับพ่อ
เออผมบ๊อบผู้หนึ่งเนาะแล้วก็ผมยาวอีกผู้หนึ่ง
เออ เอาเข้าไปอีกไล่มาคือเขาอีเวอร์ว่าเขาอีนกเขาอีหวานหมู่นั่นไล่เข้ามา
เทื่อหนึงเทื่อหนึงแซวจำได้บ่ ที่ว่าแซวอีหัวแดง
เออ เออเอาเรื่องจริงมาเว้าบ่นี่
โทรมาหาผมเลยไอ้คลิปละ500คลิปละ500กัน
เอาคือดีแท้
กลางคนโทรหาข่อย
บ่
เออ
คลิปละ 500เด้อติ
หัวแดง เออหัวแดงไหนหัวแดงไหนกันนะ
เออ
เขาหยอกกันคือว่าไม่นอกแก้ว่าแค่ว่าอยู่กันนะ
<laughs> อีเวอร์ได้บอกคือแล้ว
เอาแล้ว สุดท้ายเป็นเวรกรรมผมบัดเนี่ย
ครับ <laughs> ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้า โอ๊ยเจ้ามันเลยจุดละมั้งเจ๊แขกเลาเข้าใจละมั้ง
พี่ว่าผู้นี้
โอ้ว่าพ่อหลอดติ
คลิปละ500ว่าผู้นี้
โอ้เจ้ามันโอเคแล้วเนาะลงตัวแล้ว
เออ แค่รู้แล้ว ตัวหน้าตาคลิปนี้ไปดอกดอก
ก็เว้าตรงสรุปแล้วคือดีขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
แต่คำให้แบบหอมละ500 500คุมื้อก็โอเคแล้วเนาะ มื้อละ3-4หอมนะพ่อหลอดว่านี่เนาะพ่อ
โอ้ยโหดแล้ว
โอ้ก็โอ้เงินก็ได้หอมก็ได้หอมมันดีมันนี่ได้
ครับคือหอมละ500ผมก็โอเคเพิ่นว่าเก้าหอม500จูบปาก1,000กัน
แม่มาเนี่ย
แต่ว่ามีข้อแม้เด้
ว่า
ถ้าเขี้ยวปลอมหลุดลงมาห้ามคายออกเลยครับ
ทางเดียวปลอมรุด ห้ามใครออก
ห้ามคายออกแค่นั้นแค่เงินพันหนึ่ง
สวัสดีครับผมช่องรอระเบิด Official ครับเอาไหม
อ้าว
แค่เอาอีกอยู่
เอาอีกอยู่เอาไหมเอาไหม ก่อนตกลงกันว่าไงก่อน
ตกลงกับผู้สาวว่า
จูบเท่าไหร่ก็จูบละพัน
หอมละ
หอมละ
เออ
500จูบละพัน
500จูบละพัน
เออ
แต่มีข้อแม้
มีขอแม่
เออ
ใครจูบนี่ใกล้เขียวปลอมหลุดออกมา เงินพันหนึ่ง
บ่ได้เลย
หมดขีดบ่ได้เลยเลย
เอาไอ้เจ้าเคยใส่แขวปลอมอยู่เดียว
เขาพูด
เจ้าปลอมผู้สาวเหมือน
แม่มันเนี่ยค่อยโอ้มันรุ่นไหนวะ
ไอ้คิดว่ามันรอด
ไม่ รุ่นจ้างหอมเลยเนาะ ตายแล้วว่าตุ้ย รุ่นจ้างหอมเลยเนาะ
ไปสลักเลยพี่น้องเอ้ย อันผู้จ้างหอมนะ
เออ
แขวปลอม
เชื่อผมพูดนะ
รุ่นใส่เขียวปลอมพร้อมเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีไปตกลงกัน ยินหนาจังวันเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเจ้า
รุ่นจ้างหอม
เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเจ้าสองคน เดี๋ยววันนี้เขาเดินทางมาไกลวันนี้อาจสิพาไลฟ์สดจักหน่อยคุยกับพี่น้องจักหน่อยนะ
คุยกับพี่กับน้องทักทายกัน
คุยกับพี่กับน้องจักหน่อยกันเดี๋ยวจังว่ากัน
ได้ครับได้
เอาตอนไหน
ไปเคลียร์เรื่องแคปปลอม
เกี่ยวเรื่องกับหอม
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง เอาละครับ บัดนี้เขาสิเดินทางไปบ่ไกลมานี่คำเขื่อนแก้ว เนาะคำเขื่อนแก้วตัวยโสตนะ โอ้ยแม่ข่อยมาข่อยยังมาท่านได้คุยกับแม่แม่
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีลูก
เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะมันครั้งนี้ ลิตรหนึ่ง
ใครแน่แล้วล่ะ
โซเฟอร์เจ้าคือ อาจารย์รัฐจะไหวป่ะนี่ เสียงนี้กันเลยไหม
มันครั้งลิตรหนึ่งก็ได้
เอาก็ลิตรนึงก็ตัวไปไหนแล้วจะล้นเลย
นี่ครับพี่น้อง ไงเป็นคุยกันพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ